สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ส่งกำลังใจรัวๆ แอฟ ทักษอรบาดเจ็บ ลื่นล้มหัวฟาดพื้นกลางกอง กลับมาแสดงความสามารถทางการแสดงอีกครั้งในรอบ 8 ปีสำหรับคุณแม่คนสวยแอฟ ทักษอรที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัว เผยว่ามีความรู้สึกไม่มั่นใจ ว่าจะกลับมายืนในฐานะนักแสดงเต็มตัวได้เหมือนเดิมไหมหลังจากที่ห่างหายไปนาน แต่การกลับมาครั้งนี้ในผลงานละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ก็ได้กระแสตอบรับอย่างดีจากแฟนคลับ โดยสาวแอฟได้โพสต์บรรยากาศในกองถ่ายให้เราได้ชมอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดแฟนคลับก็ตกตื่นใจกันทั้งไอจีเมื่อเธอเผยว่าเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มหัวฟาดพื้น โดยได้ระบุว่าเบื้องหลังฉากเผลอในสระว่ายน้ำคืนนี้คือ อรพีลื่นล้มหงายหัวฟาดพื้นแบบเจ็บจนลืมอาย แล้วยังโดนบาดจนต้องเย็บ ซีดไปแป๊บเดียวก็ยิ้มออกถ่ายต่อได้ค่ะ เพราะทีมงานน่ารัก #ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ EP 5 ท่ามกลางแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจ ยกให้เป็นสาวสตรองประจำปีจำนวนมากเลยล่ะค่ะ